สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านบ้าน by J Asset Management ค่ะ EP นี้นะคะยิ้มพาคุณผู้ชมค่ะมาอยู่ที่จังหวัดชลบุรีค่ะจะพามาชมบ้านเดี่ยวหลังสวยค่ะในโครงการบ้านมารวยแหลมฉบังค่ะซึ่งโครงการนี้นะคะตั้งอยู่ที่ตำบลบางละมุงอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะโครงการเดินทางสะดวกสบายนะคะอยู่ใกล้กับท่าเรือแหลมฉบังค่ะและก็ยังอยู่ใกล้ทั้งโรงเรียนศูนย์การค้าและโรงพยาบาลค่ะไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนเทศบาลแหลมฉบังโรงเรียนบ้านทุ่งกลาดศูนย์การค้าฮาร์เบอร์เทสโก้โลตัสแมคโครแหลมฉบังค่ะโรงพยาบาลวิภารามโรงพยาบาลแหลมฉบังนะคะเรียกว่าลายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายอยู่ในย่านเศรษฐกิจเลยแหละค่ะและสำหรับภายในบริเวณโครงการค่ะออกแบบมาให้ร่มรื่นน่าอยู่มากๆเลยมีระบบรักษาความปลอดภัยรปภ.เข้าออกผ่านคีย์การ์ด Access ค่ะมีพื้นที่ส่วนกลางสวนหย่อมสวนสาธารณะและเครื่องเล่นให้กับลูกบ้านได้มาใช้บริการด้วยนะคะภายในตัวบ้านจะสวยน่าอยู่แค่ไหนตามยิ้มไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะยิ้มก็มาอยู่ที่บ้านเลขที่ 178/127 เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะบ้านหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวนะคะขนาด 2 ชั้น 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ที่จอดรถค่ะมีขนาดพื้นที่ 52.6 ตารางวาค่ะเป็นบ้านเดี่ยวเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจะได้พื้นที่แอเรียรอบๆของตัวบ้านด้วยล่ะค่ะสามารถที่จะทำเป็นพื้นที่ในเรื่องของการปลูกต้นไม้ทำสวนหรือว่ามุมพักผ่อนภายในตัวบ้านนะคะเดินเข้ามาค่ะภายในบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านห้องแรกเลยก็จะพบกับบริเวณห้องโถงค่ะใช้เป็นห้องรับแขกห้องนั่งเล่นก็ดีเลยทีเดียวเพิ่มโซฟานะคะจะเป็นโซฟาตัว L หรือโซฟาเบดได้แบบสบายๆค่ะอีกหนึ่งฝั่งวางชั้นวางทีวีนะคะหรือจะเป็นทีวีแบบติดผนัง built-in ก็ได้เช่นกันค่ะความพิเศษของบ้านหลังนี้เนี่ยเขามีการเพิ่มเติมมุ้งลวดเหล็กดัดค่ะเพิ่มความปลอดภัยอีกหนึ่งขั้นนั่นเอง ค่ะและเดินเข้ามาภายในตัวบ้านจะมีประตูกระจกบานสไลด์ค่ะเดินออกมาด้านข้างของตัวบ้านได้ด้วยนะคะพื้นที่นี้คุณผู้ชมสามารถใช้เป็นมุมพักผ่อนนะคะของครอบครัวก็ได้หรือว่าจะทำเป็นลานกิจกรรมปิ้งย่างบาร์บีคิวก็ดีเลยทีเดียวค่ะ บริเวณด้านในของตัวบ้านนะคะ มีการแบ่งห้องไว้นะคะสำหรับเป็นห้องรับประทานอาหารก็ได้ค่ะ วางโต๊ะรับประทานอาหาร 4 ท่าน 6 ท่านได้แบบสบายๆเลยค่ะ หรือว่าจะทำเป็นพื้นที่ในเรื่องของการเตรียมอาหารก็ได้เช่นกัน และบริเวณห้องนี้นะคะยังมีประตูค่ะ ที่เชื่อมไปยังบริเวณหลังบ้านค่ะ มีการต่อเติมนะคะกับการเทพื้นปูกระเบื้อง แล้วก็มีการต่อเติมหลังคาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะโซนนี้ค่ะเขามีเคาน์เตอร์ครัวนะคะไว้ให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้ใช้ในเรื่องของการทำเป็นครัวไทยค่ะ จะเพิ่มเติมเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ หรือว่าจะเพิ่มเติมเตาเนี่ยก็แล้วแต่ความชอบเลย และบริเวณนี้ค่ะ ยังสามารถที่จะทำเป็นพื้นที่ซักล้างตากผ้าได้ด้วยค่ะ และยังได้เยี่ยมชมบริเวณรอบๆของตัวบ้านได้ด้วยบริเวณชั้น 1 มี 1 ห้องน้ำนะคะ พร้อมกับสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่บริเวณชั้น 2 ตามยิ้มมาเลยค่ะ และสำหรับห้องนอนแรกนะคะ เรามาอยู่กันที่ห้อง Master Bedroom ค่ะ อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน ห้องนี้มีขนาดใหญ่มากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะวางเตียงขนาด 5-6 ฟุตได้แบบสบายๆเลย และสำหรับนะคะภายในห้องค่ะ เขามีการ built-in เฟอร์นิเจอร์ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง ชั้นวางทีวีค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะเลือกมุมนี้นะคะ เป็นมุม walk-in closet ค่ะ เพราะว่ามุมนี้นะอยู่ใกล้บริเวณหน้าห้องน้ำพอดีเลย รวมถึงบริเวณห้องน้ำนะคะ ก็มีสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ และนอกจากนั้นแล้วนะคะ ภายในห้องนี้เนี่ยยังมีความพิเศษก็คือมีประตูเชื่อมไปยังระเบียงด้านข้างค่ะของตัวบ้าน สามารถที่จะใช้เป็นอีกหนึ่งมุมพักผ่อนกับการตั้งโต๊ะกาแฟเล็กๆก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเปิดรับลมชมวิวรอบๆของตัวบ้าน ก็เรียกว่าได้ลมธรรมชาติที่ดีเลยละค่ะ และสำหรับห้องนอนที่ 2 และห้องนอนที่ 3 ค่ะ อยู่ด้านหลังของตัวบ้าน มีขนาดพอๆกันค่ะ 2 ห้องนี้คุณผู้ชมจะใช้เป็นห้องนอนสำหรับสมาชิกก็ได้ค่ะ วางเตียงขนาด 5-6 ฟุต พร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ครบครันได้เลยนะคะ แต่สำหรับท่านไหนค่ะที่มีสมาชิกไม่มากนะคะ ก็สามารถเลือกที่จะเป็น 1 ห้องนะคะสำหรับห้องทำงานนะคะ หรือว่าจะเลือกเป็นห้องพระก็ได้ค่ะ ทั้ง 2 ห้องนี้มีหน้าต่างระบายอากาศค่ะ และก็เปิดชมวิวรอบๆของตัวบ้านได้ด้วยค่ะ บริเวณด้านบนค่ะมี 1 ห้องน้ำเป็นห้องน้ำนะคะที่ไว้ใช้ร่วมกันค่ะ ห้องนี้นะคะมีการกั้นพื้นที่ส่วนแห้งส่วนเปียกค่ะ พร้อมกับสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านมารวยแหลมฉบัง เริ่มต้นที่หน้าฮาร์เบอร์มอลล์แหลมฉบัง ขับตรงไปบนถนนสุขุมวิท 2 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าถนน 3009 ขับต่อไปอีก 2 กิโลเมตร แล้วกลับรถใต้สะพาน จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าซอยไปอีก 300 เมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
ค่ะและสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่อยากเป็นเจ้าของบ้านสวยหลังนี้ค่ะคุณสามารถที่จะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือนัดนะคะชมสถานที่จริงได้ค่ะผ่านทาง Facebook Fanpage J Asset Management หรือ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะเรามีที่ปรึกษาฝ่ายขายที่จะคอยให้คำแนะนำและยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะนอกจากที่นี่แล้วค่ะยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าทั้งบ้านเดี่ยวทาวน์โฮมคอนโดมิเนียมอาคารพาณิชย์ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดค่ะที่จะพาคุณผู้ชมไปรับชมกันยังไงอย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยค่ะสำหรับ EP นี้หมดเวลาลงแล้วยิ้มขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีค่ะ